เดี๋ยวขอเชิญพี่น้องประชาชนมาตรวจสอบรายชื่อแล้วก็ใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันได้เลยนะครับ อย่าลืมเอาบัตรประชาชนมาด้วย
เฮ้ยเกม วันนี้วันดีเลยว่ะ เป็นวันที่เราได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศบาลครั้งแรกในชีวิตเลยนะ
นายกเทศบาลเนี่ยนะ จะต่างอะไรกับของเดิม กวาดถนนก็สกปรกอยู่ดี
เฮ้ยอย่าพูดแบบนั้นสิ มันเป็นสิทธิ์ของเรานะ รัฐธรรมนูญเขากำหนดให้ประชาชนมีสิทธิ์มีส่วนร่วมในการปกครองท้องถิ่น
ก็ให้คนอื่นเลือกสิ ฉันคนเดียวจะเปลี่ยนอะไรได้
เฮ้ยไอ้หนุ่มลุงก็เคยคิดแบบพวกแกเหมือนกัน แต่ว่าการไม่ใช้สิทธิ์เนี่ยมันเป็นการมอบอำนาจให้คนอื่นตัดสินใจอนาคตแทนตัวเรานะ
ลุงนี่พูดฉันรู้สึกผิดเลย
ลุงอยู่ที่นี่มาทั้งชีวิตเห็นทั้งคนที่ตั้งใจมาเลือกตั้งและไม่สนใจ แต่พอเกิดปัญหาขึ้นไอ้คนที่มันไม่สนใจเนี่ยกลับบ่นเสียงดังที่สุดเลย
อ้าว สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันสำคัญของพวกเรานะครับ รู้ไหมครับว่าการเลือกตั้งเทศบาล เป็นการใช้อำนาจอธิปไตยของประชาชนตามหลักรัฐธรรมนูญนะครับ
ใช่ครับครู ผมมาวันนี้ตั้งแต่เช้าเลยครับ ผมอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงครับ
ผมก็อืมเริ่มรู้สึกอยากเลือกตั้งขึ้นมาแล้วครับ
อืม จำไว้นะลูก สิทธิ์มาพร้อมกับหน้าที่ ถ้าเราอยากให้บ้านเมืองเราดีขึ้น เราก็ต้องทำหน้าที่พลเมืองให้ดีซะก่อน
เชิญผู้มีสิทธิ์หมายเลขสามหนึ่งสองเข้าคูหาได้เลยครับ
ไปเถอะไอ้หนุ่ม ไปใช้สิทธิ์ตั้งแต่เนิ่นๆ เดี๋ยวพอแก่ตัวแบบลุงแล้วก็จะรู้ว่าเสียงเดียวก็มีค่าแค่ไหน
ได้ครับลุง วันนี้ผมก็จะใช้สิทธิ์ด้วยคน
รู้ไหมครับทุกคน ผมดีใจมากเลยนะครับ ที่ทุกคนหันมาสนใจเรื่องนี้ การเลือกตั้งท้องถิ่นอาจดูเล็กก็จริง แต่ก็เป็นรากฐานของประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับ
ใช่ครับ ผมก็รู้สึกดีเหมือนกัน ที่ได้เป็นส่วนร่วมในอนาคตของชุมชนครับ
ใช่ครับครู ตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันสำคัญ แต่พอได้ทำจริงๆ มันเหมือนว่าเราได้ทำหน้าที่พลเมืองจริงๆครับ
เห็นไหมล่ะ เพราะเสียงเดียวของเราเนี่ยแหละ ที่รวมเป็นเสียงของคนทั้งประเทศ
ใช่ครับ ผมเห็นด้วย ใช่ครับหนึ่งเสียงของประชาชนนะครับ ก็คือพลังที่ยิ่งใหญ่ และถ้าทุกคนเนี่ยใส่ใจในสิทธิ์ของตัวเอง ประเทศชาติก็จะเจริญก้าวหน้าขึ้นไปได้อย่างแน่นอนครับ
หน้าที่พลเมืองภายใต้รัฐธรรมนูญไม่ได้อยู่ในแค่กระดาษ แต่อยู่ในการกระทำของเราทุกคน
เสียงของเราคือพลังของประชาธิปไตย อย่าปล่อยให้เสียงนั้นหายไป
เชิญอ้าวเชิญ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 มาเชิญมามาเลือกตั้งกันอ้าวเชิญเชิญอ้าวเชิญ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 มาเชิญมามาเลือกผู้แทน